สวัสดีครับ วันนี้ผมทรงยศคำชัย หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นผู้แถลงข่าวของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดเชียงใหม่ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีก็ได้นะครับ เพราะว่าเราพบ